ตกตกตก
ได้ไหม ได้ไหมคะ
มือ ดูมือดูมือมือสั่น
<laughs> ตื่นเต้นนิดนึงอ่ะ
ตื่นเต้นนิดนึง เต้นอะไร เหมือนโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป
มันสวยงามเกินกว่าจะพบ ได้ที่ใด โอเวลา ดึงหยุด
เคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงา
อีกต่อไป
อีกต่อไป ต่อจากนี้ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา กัน เธอกอดเธอไว้ ไม่ให้ไป ไหน เพราะวันนี้ไม่ใช่ฝัน นับตั้งแต่เธอเข้ามา
นับตั้งแต่เธอเข้ามา
ก็ไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
เพี้ยนไหม
ไม่เพี้ยน
จริงเหรอ
เพราะที่สุดเลยค่ะ